อืม มันบ่ได้เซฟเลย
ฮะ
อืม
อืม
โอเค
กลับมาแล้ว
เรียนก็ได้
เรื่องนี้
เรียนเรื่อง
แม่นบ่
ไปกินข้าวต้มกันไป
แม่นบ่
กินข้าวกัน สั่ง สั่งเอา อ่ะไปเดี๋ยวเหนียวหน่อย ไม่เหนียวปะ ฮะ โอ้ลืม ฮัลโหลดำ
ฮะ
เดี๋ยวไปต้องเก็บของหนักเลย
เออรอบนี้ให้ไปให้กินไก่
ได้ได้
กี่หาเอ็นดูเขาให้เขาซื้อไว้นั่นน่ะ
ดำชิงชิงบ่ต้องเก็บมันเลยก็ได้
ฮะ <laughs> แบตให้ใจเสี่ยงไง
เก็บแต่ยาเนี่ย
เสียดแบตใจเสี่ยง
เก็บเก็บแต่ยา
นั่น
เดี๋ยวหาเอาอยู่
มาสู่มาจ้าอันก็ แบตว่าจะเสี่ยงเลย
ผมยังจะเสียบสายชาร์จแบตแกะผมมีปลั๊กไฟกี่ห้อง
เออห้องทิ้งห้อง
บ่ได้ ถ้าถอดหูฟังปุ๊บจะบ่ได้ยินเสียงสักอย่างเลย พอปิด stream อยู่ไง
ทำไมบ่ซื้อหูฟังบลูทูธวะ
ฮะ
ซื้อหูฟังบลูทูธอะ
เจ็ดปันเอาตังค์มากะ
อันธรรมดา
โอ้
เออก็ ของเจ็ดพัน
อ้าว
มึงซื้อมาเชล
ของ Apple Apple นี่ก็ง่าว AirPods นี่ก็
ไปซื้อ
โอ้
AirPods นะ
พันไง
เปิดก็แฟงมันที่เลขมีคนนั้นกับพี่ก็ต้องเหรอ
มันมีของปลอม
ผมจะไปจ้างคันหูเอา
เฮ้ยวันนี้ว่าของปลอมห้องว่าก๊อปแคทเจเอ
ผม
มอของปลอม
คันหูเลย
ใช่ยังดีนะ
นะคันหู
ปลอม ของหู
รัดหูขวางอย่างแกนะ
<laughs> ส่งมาหาใจเองกะตุสิฮะเอามาร้องใจพอกันกะ
เปิดแอร์แล้วแต่ทิ้งให้เลย
เอ๊ะเบอร์ดื้อเนี่ย
เลิกขี้เบียห้างเขาบ่ได้
นะเด็กตลาดนัดรถไฟ
น้ำเยี่ยมบุรีวะ
เขาบ่ได้จะดูตั้งแต่แรกแล้ววะ
ยังแล้วมันยังบุรีดูถี่แทน
คุยบ่เตย
ไอ้ทิ้งเด็กไม่ดอกอะไรนะ อ่
หนุ่มหน่อยน่าจีบไปจ้าเหรอ
บ่มี อยู่
แล้วคลิปหาคลิปนี้จะเอาลงได้กว่านี้ สิบแปดบวก
มันก็จะไปตัด มันคือจุดขาย เดี๋ยวถ้าเกิด
หมวกสามแล้วหมวกสามอยู่ในสนามมวย
Marked a location.
บุตรลุมพินีนะ
I got supplies.
โอ้ไอ้น้องฮาผมมีปืนเนี่ยเนาะ
ของห้าหลายล่ำไว้ให้จะเอาอย่างขวางดีนี่
ไม่ได้งานทุบดีป่ะ ปีเอาปืนกว้างมาเลยเดี๋ยวปืนแบกเอง
<laughs> กับพยาบาลทำมีหกอันน่ะ มอมสาม
เอออีแฟงไปไหนนะ
แต่คุณของแกมีคุณสี่คุณสามคุณสี่
มีเสียงตีนนี่แปลก
ตัวเก่าอยู่ก็เป็นเล็ก
I got supplies.
เล็กครับทุบดีอยู่ไหนนะ
อยู่ต่ำๆแน่
ๆเขาวงเตอะเฮ้ย ยังไก่อะเนอะ
อืมมันไปกับเรื่อง
หาไม่รถหาไม่รถ
หายังบอกมีปืนกันเปียไอ้เนาะ เขาวงบ่าย
ชิงพอวงเห็นคนยางไก่
เอ้ยแบบนี้บอกร้องฮับคำกัน อืมตาย
ของ
ทีมีส โคปอ่ะ
Attention here!
ของหลายเนี่ย ของหลายเก
มีสโคปอ่ะ
มีเดียวมีสี่มีสองมีหก
สโคปมีแล้วเอง
อ๋อ
เออบอกว่าคนที่มีคนนกเลย
คูณหกเดียวปีบุมี เลย
I got supplies.
แต่นี่คุณเจสไนเห็นแล้วบอกเลยว่าเรียบ จิมฮับจิมฮับจิม ไม่ถึงเล็กขึ้นรถขึ้นรถมา เล็ก
กลับมากะ
ขึ้นรถ โอ้ไอ้เนาะ
รถกะ
เล็ก
เอ้า ขึ้นรถกะสิ พี่เล็ก
ลงมาครับ
แฟงไปไหนนะ
I got supplies.
ขึ้นแก
โอ้นั่นคือบัดจอดนี่มันเนี่ยเนาะ
แฟงเนาะแฟงพูดอะไรเอ่ย
ดำเดียวจบตอนนี้เงี้ยก่อนนะ
นี่ยัง
เข้าบ้านนะ
เออ แล้วเล่นหนึ่งก่อน
คนไทย คนไทยไปเล่นเถอะ
เอา
ถูกคนทำงานนะถูกไปเล่นก็ไปแฟนเขาก็จ้องอ่ะ
เออ
โอ้ถูกทำงานด้วยเนาะ
ผู้คนยุดไอ้
ถูกไปจ้องขายหอย
เออ
ทำงานเกี่ยวกับตัวเลขพี่ เหรอ
ฮะ แฟงไปไหนวะ
ทำงานเกี่ยวกับตัวเลข พี่ต้องเข้าใจผมว่าผมทำงานเกี่ยวกับตัวเลข
ทุกคนครับ
มาขึ้นรถแฟง โอ้บ่ขึ้นดิ โอ้ย
เนี่ยก็ดำยิงบอกขึ้นสะโคบนี่
เออปีบ่ได้ขึ้นสโคป
มันต้องฮัดเล่นขึ้นสะโคบกะ
แล้วผ่านก็บ่ตัน
ตั้งพิงตั้งขา ตั้งขากันกัน มันเข้าประตูยิง
แฟงบ่ขึ้นรถดิ
ทีมนะ เอาอัน ไปได้เดือด ไม่หวยเนาะ
ขับรถละอีแบงค์ครับ
น้องมัน
ดีรถดีรถ
ดำดำดำเนี่ย
ขับแฟงเนาะ
มาก
น้ำมองขึ้น
โอ้ย อืมน่ะมันกำหุบ่เว้ย
ผมนะ
ห้าสักหัวเครื่อง อันนี้สามตัวไม่ได้สักหัวอ่ะ
<laughs> หาหูละหาบ่ใจว่าบ่เก่งไงหากดหน้าจอแล้วเปิดมันบ่ลั่นไอ้เป็นหยังวะ
จ้า
แต่แต่กดแล้วมันบ่ยิงอ่ะคือกดอันนี้กดแบบโดนปุ่มแล้วนะ กดโดนปุ่มแล้วนะ แต่มันบ่ออกอ่ะ
Marked a location.
ไม่รับไม่รับลงกัน
บ่นะพี่ก็กดปกตินี่แหละ
เรียกเรียกเขากันนะ
เคยมีเอ็มซีป่ะ
เนี่ย ใจฮะ
ไม่ใจจะสุดตัว
ไม่ใช่ฝีมืออัน
เปลี่ยน
เมื่อกี้บ้านเมื่อกี้ปียิงมันตั้งหลายนัดกว่าจะออก
พอนี่นะเขายืน
สี่บ้านหลังนี้ก็เข้าแล้วตรงนี้
เดินดู
ไอ้ยังไง
อ๋อ ป่านนั้นหรือว่าจะตอบไม่ใช่
เรียกในกล่องนี้ผม
มีหาย ปืนไหมอะ
คือหนูวะ
โอ้ย
เออ
อื้อหือเกือบตายฮะ อือหือ
เนี่ยเรา มาตรงนี้เลย
มากโบมยังฮะบ่หันครับเดี๋ยว มันมาหาหานี่ละ
อุ้ย ไอ้มอเตอร์ไซค์ยิงให้
เออมันใกล้ไหมเนี่ย
Marked a location.
พี่ก็จะเข้ามา
โอ้ยตายฮะโอ้ยเฮ้ย
โอ้
ยิงบ่ออกเนี่ยฮะกดแล้วนะนี่ปุ่มมันเป็นอะไรอย่างวะ
รถไม้
ฮะบ่เข้าใจปุ่ม
ดี
ฮะกดแล้วมันยิงบ่ออกวะฮะกดล้อพร้อมนะ
รถจอดที่ท้าย
งงชิบหายเลยฮะ นั่นน่ะตำบลนั่นน่ะหยอกมัน สวยสวย ระเบิดไงระเบิดหยอกแล้ว มันโดดเลยโดดออกมาหน้าต่างแล้วตอง มีสองตัวสองตัวนะตองมีตัวแดงกับตัวขาว
แดงอยู่ไหน
ตัวแดงในบ้านตัวขาววิ่งออกมา
เราต้องลอง ไปมาก่อนครับ
ไปจะเด้ บีไปแล้วแกมีเขาก็
มอไซค์ใส่มือเด้อมีมอไซค์ใส่มือ
ถ้าวิ่งเข้าวงไว้เถอะ
มอไซค์อยู่ข้างแฟงอ่ะใส่มือ
ถ้าเหมือนได้ยินเสียงรถเลยวะ ยิงมาแล้วจะได้
หลังไส้เออนะ
ยิงมาแล้วกันตลอดขนาด
ไส้ตองไส้หูทิ้งกันนะ ระวังไหน
โอ้ไอ้น้อง
ขอโทษไอ้
อุ้ยแพ้ของระเบิดจะได้
ของครับ
ออกมาหาพ่ออย่างไรนี่
<laughs>
เดี๋ยวก็เดี๋ยวนะเจ้าของหายยิง
ก็นี่ฮะตายคนเดียวอยู่นี่โอ้
อ้าว
ต่อแล้วกัน
ตายผมยัง
เออต้องต้องต้องตัวรักตัวรักตัวรัก
มามา
ตรงสาบตัวรักนั่น
ถ้าพังผมเนี่ยเนี่ย
ขวา
Watch out!
เนาะ
ขวาหิงต้อง
หวานไว้ อยากเลยมันใจ แฟงแฟงพอทั้งกินลูกไฟเหรอ
หลอนหาดีน้องมูนี่
คือเขาวงมา มีชอบเป็นสีนั่นแหละเลย ขับรถขับรถหล่อ หล่อเขาเขาเนี่ย เอาไอ้มันมาตายวงมาจะได้ ตายวงก่อน
ตัว
มาขึ้นนะ
เออบ้าหาหา
มันน่าจะอยู่ซ้าย
ยิงอยู่มาขึ้น
เฮ้ย เอาไว้ผมเหยียบเลย เดี๋ยวเขาวงดีเลย แหงจุ๊บหวงแหงจุ๊บ
ห้ามันเลยผมไม่เอาน้องไป
ระวังนะ ไปเขาวงก็จะ
เนี่ยมันเหลือสองตัวนะ ที่ในวงแน่นอนอ่ะ
แต่ว่าสองตัวเมื่อกี้บอกหู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โจ๊กเดียดเนี้ย
โอ้ยโอ้ยนั่นแหละโอ้ย
ภาษาจีน
ว่า
ต้องมันหายนี่ละ
เออ มันยิงไว้กี้ เนาะ
เอายิงนั่นอ่ะ
Watch out!
ที่นี่คน
Watch out!
ขี่มากเขาเลยเถอะนั่น
ก่อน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 
เดี๋ยว ขึ้นรถเลย ทุกผมหน่อยครับ
Watch out!
แล้วมันอย่างมันร้อย
ไม่ต้องหันได้เลยวะ
มีตาที่
ผมไม่ชัดๆเมื่อกี้เนี่ย
ต้องระวัง
อืม
มันน็อกนี่มันน็อกน็อกกูไม่
เฮ้ยหันได้เดียววะ
ตาห้าเทียบมันมีแค่ตาเทียบบ่ได้
ห้ามหันเด้กินนี่
ต้อง
ลุ่ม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 เออเนี่ย มาสองคนมาเกี้ยนะ
เออ
เก่งมีสไลด์
มาสองคนมากี้นั่นแหละ
โอ้ มาทำยังไงมารับแม่
ฮะ
ก็เลย เออก็บ้านก็ นั่งละ
อืมเนี่ยขึ้นรถเลยนะ
เนี่ยเข้ามาเดี๋ยว